เรื่องราวต่อไปนะครับสำหรับอีกหนึ่งนักแสดงที่ร่วมแสดงในซีรีส์ Full House
ครับ
วุ่นนักรักเต็มบ้าน ซึ่งตอนนี้ก็อาจโด่งดังไปในประเทศเพื่อนบ้านเวียดนามนี่ก็มีแฟนคลับ
อ่า ครับ
นะครับนี่กำลังพูดถึงสาวเจนสุดาปานโตนั่นเองนะครับอีกหนึ่งนักแสดงที่ร่วมเล่นในซีรีส์เรื่องดังนะครับ Full House
นะ
วุ่นนักรักเต็มบ้านนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่า ตอนนี้ก็ดังมากๆแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องตอนนี้ถ้าใครได้ติดตามนะครับคือสาวเจนสุดาเนี่ยก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าตัวเอง
อืม อ่านะครับก็เจนก็บอกว่าปลื้มเหลือเกินไม่คิดว่ากระแสนี่จะดังขนาดนี้ส่วนเพื่อนๆรอบข้างที่ดูแล้วก็ชอบเหลือเกินนะครับแถมยังออกอาการเห่อคอยโพสต์เรื่องราวของหนังเรื่องนี้
นี่ ฮะ ครับ
ซิทคอมไอตัวซีรีส์นี้ผ่าน
ซีรีส์
IG ของเธอตลอดเวลาว่าอย่าพลาดชมนะแถมยังเอาไอ้แบรนด์เสื้อเนี่ยที่กริดบอกไปเนี่ยมาใช้ในละครอีกด้วยนะฮะ
ครับ นี่ไง
ก็มีบ้างเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเอาชุดของตัวเองไปใส่นี่จำได้นะเคยใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนก็บอกเออใช่ใช่ก็เอาไปแจมบ้างเพราะว่า โปรดิวเซอร์ก็อนุญาตแล้วก็บอกว่าเออเอามาใส่สิเอามาใส่เราก็แบบโอเคได้ <laughs> คนรอบตัวดูกันเยอะมากและในยอดวิวใน YouTube ก็เยอะมากๆเลยอะค่ะก็ดีใจมากเพราะตอนถ่ายคือตอนทำงานก็ทำเต็มที่แต่ไม่ได้คิดว่า กระแสมันจะดีขนาดนี้
เพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูบ้างไหมคะ
ได้ดูบ้างค่ะเขาก็จะแบบว่าเขาก็ชอบกันนะแล้วเขาก็บอกว่าแล้วก็จะมีถามถึงพี่อาร์ตเยอะเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เห็นพี่อาร์ตเล่นละครมาหลายปีมากแบบ7 ปีดีใจค่ะก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้แล้วก็ตอนที่ถ่ายเนี่ยก็ตั้งใจเรื่องมุมกล้องอะไรเงี้ยภาพออกมาสวยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนทำให้ทุกคนรู้สึกหายเหนื่อย
นี่แฟนๆติดตามกันได้
คุณเชื่อไหมเกล็ด
ว่า
วันก่อนนี้ผมก็ขับรถออกมาหน้าบ้านปุ๊บถัดมาบ้านผมจะมีลุงมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งติดกันบ้านติดกันเนี่ยคือท่าทางเนี่ยไม่น่าจะสนใจซีรีส์
ครับ อ่าฮะ
คือไม่น่าแบบน่าจะแบบดูแต่ข่าวทั้งวันน่ะ
อ่า
<laughs> แล้วเขาก็บอกเอ้ยวันก่อนเนี่ยผมเมื่อคืนผมดูละครคุณอยู่เลยนะเนี่ยซีรีส์เนี่ยผมดูคุณอยู่เลยเอ้ยคุณไปรับเชิญเหรอ คือผมอะ คือมันจะมีในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่มีข่าว gossip ของไม้
ฮะ อ่า
แล้วผมกับหญิงเนี่ยก็ร่วมถ่ายช่วยเขาเออ
อ๋อในเรื่อง Full House
ในเรื่อง Full House เนี่ยแหละ
อ๋อ
เออมันก็ตลกดีผมก็ยังงงเอ๊ะผมไปรับเชิญละครที่ไหน
ผมซีรีส์ตอนไหน
เออแปลว่าเรื่องนี้นี่คนหลายกลุ่ม
<laughs> ใช่ไหม
สนใจจริงๆนะฮะครับ
ใช่แล้วก็ถือว่าเป็น กระแสที่ดีและก็เรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับผมครับ